สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่กำลังร้อนแรงมากๆ ในโลกคริปโตกันเลยนะคะ คือเรื่องที่บริษัทต่างๆ ค่ะ เริ่มหันมาสะสม Solana หรือ SOL กันอย่างจริงจังเลย มันก็จะคล้ายๆ กับที่เคยเกิดขึ้นกับ Bitcoin นะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีอะไรที่ต่างออกไป เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมต้องเป็น SOL แล้วเรื่องนี้มันจะส่งผลต่ออนาคตของ Solana ยังไงบ้าง ถ้าให้เท้าความนิดนึงเราคงจำกรณี MicroStrategy ได้นะคะ ที่เขาบุกเบิกเอา Bitcoin เข้าบริษัทเลย
ครับ เป็นเจ้าแรก ๆ ที่สร้างแรงกระเพื่อมเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วหลายเจ้าก็ทำตาม แต่ทีเนี้ยค่ะตอนเนี้ยเหมือนโฟกัสมันเริ่มมาที่ Solana แล้ว มีบริษัทอย่าง Sol Strategy ที่เมื่อก่อนคือ Cypherpunk Holdings นะคะ แล้วก็ DeFi Development Corporation
อ๋อ เจ้านั้นที่มาจากทีมเก่า Kraken ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เขากำลังแบบทุ่มซื้อ SOL กันเยอะมาก และไม่ใช่แค่ซื้อเก็บนะคะ
ครับ เห็นว่าเอาไป stake ต่อด้วย
ใช่ค่ะ เอาไป stake สร้างผลตอบแทน แล้วก็ยังมี Torrent Capital อีกเจ้าที่มองว่า Solana ดีกว่า Ethereum เรื่องความเร็ว ค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้
ครับผม และประเด็นคือเม็ดเงินนี่แหละครับที่น่าสนใจมาก อย่าง Sol Strategy นี่เขาระดมทุนไปตั้ง 500 ล้านดอลลาร์เลยนะ ผ่านหุ้นกู้แปลงสภาพ
โอ้โห 500 ล้าน
ครับ เพื่อเอามาซื้อแล้วก็ stake SOL โดยเฉพาะเลย ส่วน DeFi Development Corp เนี่ยก็ตั้งเป้าไปอีกพันล้านดอลลาร์
พันล้าน
ครับพันล้านดอลลาร์เพื่อลงทุนใน Solana โดยตรง คือตัวเลขมันสะท้อนความเชื่อมั่นที่สูงมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ เชื่อมั่นขนาดนี้ทุ่มเงินขนาดนี้คำถามสำคัญเลยค่ะ มันจะเยอะพอสู้กับอัตราเงินเฟ้อของ Solana ได้ไหมคะ ที่แบบมีเหรียญใหม่ออกมาเรื่อยๆอ่ะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือถ้าเราลองคำนวณดูคร่าวๆนะครับ จากข้อมูลที่มีอยู่เนี่ย ตอนนี้บริษัทกลุ่มนี้รวมๆกันก็น่าจะถือ SOL อยู่ประมาณ 600,000 กว่าเหรียญ
ค่ะ600,000
แล้วก็มีแผนจะซื้อเพิ่มอีก รวมๆกันก็ประมาณ 1.6 พันล้านดอลลาร์
อืมหืม
ซึ่งถ้าตีเป็น SOL ก็อาจจะได้อีกประมาณ 10.8 ล้าน SOL ร่วมกับของเดิมก็เป็นประมาณ 11.4 ล้าน SOL
11 ล้านกว่า
ครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ย Solana คาดว่าจะมีการสร้างเหรียญใหม่จากเงินเฟ้อออกมาประมาณ 27.3 ล้าน SOL
อ๋อ เยอะกว่าเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ คือถ้ามองแค่แรงซื้อจากบริษัทกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเนี่ย อาจจะยังไม่พอที่จะดูดซับเหรียญใหม่ทั้งหมดครับผม
แสดงว่าแค่แรงซื้อจากบริษัทอาจจะยังไม่พอ แต่เหมือนจะมีอีกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลย ที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนเกมได้คือเรื่อง Spot Solana ETF ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ตัว Spot Solana ETF เนี่ยแหละครับ คือตัวแปรสำคัญจริง ๆ ถ้าเกิดว่ากองทุนพวกนี้เขาได้รับการอนุมัติขึ้นมา แล้วสมมตินะครับ สมมติว่ามีเงินไหลเข้าช่วงแรก ๆ เนี่ย ใกล้เคียงกับตอน Ethereum ETF เปิดตัวเลย คือประมาณ 5.3 พันล้านดอลลาร์
ค่ะ 5,000 กว่าล้าน
อันนั้นนะครับ อาจจะสร้างแรงซื้อ SOL เพิ่มได้อีกมหาศาลเลย ประมาณ 35.9 ล้านเหรียญ
โห 35 ล้าน
ครับ พอไปรวมกับแผนซื้อของบริษัทต่างๆ ที่เราคุยกันตอนแรก ยอดรวมความต้องการ SOL มันอาจจะพุ่งไปถึง 47.3 ล้านเหรียญเลยนะครับ
โอ้โห
ซึ่งตัวเลขนี้มันมากกว่าปริมาณ SOL ที่จะเกิดจากเงินเฟ้อปีนี้แบบชัดเจนเลย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง กลายเป็นว่า ETF อาจจะเป็นตัวตัดสินสำคัญเลยนะคะ แล้วอะไรเป็นแม่เหล็กดึงดูดคะ ทำไมทั้งบริษัทหรืออาจจะสถาบันผ่าน ETF ถึงหันมามอง Solana กันขนาดนี้
ปัจจัยหลักๆ ผมว่ามี 2 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องผลตอบแทนจากการ staking
อ๋อ ที่ Bitcoin ไม่มี
ใช่ครับ การถือ SOL มันสร้างกระแสเงินสดกลับมาได้ ไม่ใช่แค่รอราคาขึ้นอย่างเดียว 2 ก็คือความเชื่อมั่นในตัว Solana เองครับ ว่ามีศักยภาพพอที่จะเป็นคู่แข่ง หรืออาจจะมาท้าทาย Ethereum ได้ในอนาคต
อืด้วยจุดเด่นเรื่องความเร็วค่าแก๊สถูกอะไรแบบนี้
ครับผมมันเหมือนการเป็นการเดิมพันกับอนาคตของโครงสร้างพื้นฐานบล็อกเชนนะครับ แต่ว่าก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะครับ คือเราต้องไม่ลืมว่ากลยุทธ์การถือ SOL ของบริษัทพวกนี้ อาจจะไม่ได้ HODL หรือว่าถือยาวไม่ขายแบบสุดๆ ที่ MicroStrategy เขาทำกับ Bitcoin นะครับ
อ๋อ หมายความว่ายังไงคะ
คือเขาอาจจะมอง SOL เป็นเหมือนการลงทุนเชิงกลยุทธ์มากกว่า คือหวังผลตอบแทนจาก staking ด้วย ราคาขึ้นด้วย แต่ก็พร้อมจะปรับพอร์ต ถ้ามีโอกาสอื่นที่ดีกว่าเข้ามา
อืม ก็คือไม่ได้ยึดติดเท่า
ใช่ครับ อาจจะไม่ได้HODL ขนาดนั้น คือถ้าสถานการณ์เปลี่ยนหรือมีสินทรัพย์อื่นน่าสนใจกว่า ก็อาจจะมีการขายออกไปได้ ซึ่งก็จะส่งผลกับราคาได้เหมือนกัน แต่ว่าณตอนนี้นะครับ ณ ปัจจุบันก็มีแต่ข่าวซื้อเพิ่ม ยังไม่มีสัญญาณว่าจะขายออกมาครับ
ค่ะ ก็พอสรุปได้ว่าตอนนี้เราเห็นความสนใจใน Solana ที่เพิ่มขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ จากฝั่งบริษัท แล้วก็มีโอกาสจะเพิ่มขึ้นอีกเยอะมาก ๆ ถ้ามี ETF เข้ามาด้วย แรงขับเคลื่อนหลัก ๆ ก็คือผลตอบแทน staking กับความคาดหวังในอนาคตของ chain ซึ่งก็ดูเป็นสัญญาณบวกกับราคา SOL นะคะ แต่ก็ยังต้องจับตาดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้ว เขาจะถือกันยาวแค่ไหน
ครับผมและนอกเหนือจากเรื่องราคาหรือการเก็งกำไรแล้วเนี่ย สิ่งที่น่าคิดตามไปอีกก็คือ การที่องค์กรสถาบันการเงิน เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับ altcoin อย่าง Solana แบบจริง ๆ จัง ๆ แบบนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิวัฒนาการของตลาดคริปโตโดยรวมบ้างครับ คือบทบาทของ altcoin ที่มันมี utility มีประโยชน์ใช้สอย แล้วก็ให้ผลตอบแทนได้เนี่ย มันกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนในระบบนิเวศการเงินดิจิทัล โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ Bitcoin ที่ดูเหมือนจะยึดตำแหน่งทองคำดิจิทัลไปค่อนข้างมั่นคงแล้ว
ค่ะ ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นภาพใหญ่ที่น่าติดตามมาก ๆ ครับผม